ตรงใกล้ๆผับอะครับ บนผับหน่อยอะเออตีกันยับเลยครับตอนนี้
ครับ
ครับ ตอนนี้กำลังเป็นคณะหมูกรอบกันโอ้โหอะไรวะเนี่ย
กรอบเลยหมอ
อยู่ไหน
ยอดเลยครับสุดยอดเลย
คณะหมูกรอบเลยหมอ
โอ้ตอนนี้เยอะมากๆเลยครับโอ้โหคณะหมูกรอบเยอะมากเลยครับ
เออ
คือ
แล้วหน้าจอตะวันเมื่อกี้เห็นนะล้มไปแล้วด้วยประเด็นอะ
ผมเห็นผบตีลังกาไปแล้ว
ขับรถดุดันไม่เกรงใจใคร ลุงผอแพทย์
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ลูกเป็นคนขับเหรอ ลูกทรพี
ผับอะครับไอตรงปล้นร้านนะครับ
เปิดลงเคอร์ฟิวแล้วก็ เปิดลงเคอร์ฟิวแล้วก็ระงับเหตุเลย
เออเป็นหมอครับ
เราเหลือน้อยต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว
อ๋อหมอหมอหมอโทษโทษโทษ
หมอ
นี่เลย ถ้าหมอเปิดนี่ได้เลยนะ
พี่หลงใจเย็นเด้อ
ขอโทษได้ไหมที่เปิดเคอร์ฟิวไม่ได้อ่ะ
ขอโทษหมอ
โอ้แล้วดูดใส่ด้วยโอ้
เออดูใส่ด้วย ดูแล้ว
เออวันนี้กูทำอะไรกูผิดอ่ะ
หวาน
ครับผม
หายหายใจสะดวกดีใช่ไหม
หายใจสะดวกครับ
ชอบอะหมอหวานคิดได้ไง
แบบรักเธอทุกลมหายใจอ่ะพี่
รักมากกว่านี้ไม่ไหวหายใจไม่ทัน
พี่พี่วัด
ลิขสิทธิ์ออกลิขสิทธิ์ออกลิขสิทธิ์ออก
กูข่าวว่ามีมีหมอมีหมอคอย stream ก็คือลิขสิทธิ์
เจนว่า เจนว่าโซนนะครับ
ตอนแรกอ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอมันโดนแบน
ระแวงทุกอย่างแล้วล่าสุด
ขับฮอกลับได้ไหมคะ
ฮะ
ขอขับฮอกลับได้ไหม
แต่เราพูดไปอีกทีสิอ่ะ
ขอขับฮอหน่อยค่ะ
โอเคโอเคโอเค ชิบหายแล้วกูไอ้เอ้ยวู้
A few moments later.
ก่อน
เออเออเออ ลามลามมาก่อน ใช่เหรอวะ
แล้วดีแล้วแต่แต่เห็นไอ้ลุงมันบ่นว่าหมอเยอะแต่ไม่มีเคสนี่
เป็นเคสได้หน่อยดิ
เคสให้หน่อยเหรอ
เออใช่ใช่เห็นปั๊มข้างหลังมาซัดเข้าไปเลย เดี๋ยวมาช่วย
อ่าได้ไอ้แบนไป ลองแป๊บเจม
มิ้นมิ้นมิ้นโฟกัสไปที่ปั๊มเลยครับ
เออใส่ไปเลย
มิ้นโฟกัสไปที่ปั๊มเลยครับ
เครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องคุณโนเร่งเครื่อง เร่งเครื่องคุณโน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  คุณโน ลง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  บุ้ม กูตาย โอ้โหเผาศพกูอีก เฮ้ย เอา มุมสวยใจพัดเต็มใจ วะ เฮ้ยกูไม่เคยรับเคสแล้วสู้ชีวิตเท่านี้มาก่อนเลยช่า ใครชนฮอกูบาดมือ กดแบ็ค เออย่าสู้ชีวิตจะจัดไอ้สัส
ส่วนเดเบลเดี๋ยวทีรับไปให้ครับ กิด
นิดอุ้มได้ปะ
ว่า เคสให้หน่อยดิเคสล่าสุดอะที่เดเบลอะ
เออย่าสู้ชีวิตจะจัดไอ้สัส
มันก็ขี่ไม่ได้
ผมว่าผมว่าไอ
เฮ้ย แล้วกูหลุดพอเอาไอ้
อะไรของบอนี่
ติดคุกห้านาทีเลยเหรอ อย่างน้อยก็เร็วกว่าแชทเขา
ดูเคสไปครับ
เคสเดียว
เอาเดียวเลยพี่
หมอ หมออีกแล้วหมอ
เอาหมีไหมเอาหมีไหม
ผมให้อันนี้หมอแล้วกันนะ
เอาไหม ถ้าไม่เอาขอให้เขาไม่เอาเหมือนกัน